สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ กะตอนแรกเนาะก่อนอื่นกะ ขออนุญาต นะครับอืม เกิดอะไรขึ้นครับพ่อเอก ถึงกับต้องโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี ทนบ่ไหวก็ต้องได้แชร์กัน นะครับ นั่นก็คือครับ ยอดเนาะ นะครับยอดทำบุญผ้าป่านะครับหลังจากหักค่าใช้จ่าย นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เหลืออยู่ นะครับไม่ต้องเอารูปใส่หรอกเนาะนะครับเพราะว่าผมสิเว้าในหลายหลายเรื่องอยู่นะครับ ฟังให้จบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็เหลือยอดอยู่ สามแสน นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะครับนี่คือยอดผ้าป่านะครับของวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับอยู่บ้านหนองคู่นะครับก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนๆ นะครับ อ่ารวมกันทำบุญเนาะอนุโมทนาสาธุกันในใต้คลิปนี้มานะครับอ่า ส่งต่อส่งทอดบุญกันไป นะครับ มีแต่บุญนะครับ มีแต่ได้ยิ้มมีแต่ความ อิ่มเอม นะครับ สำหรับการมาตุ่มมาโฮมของ เอฟ ซี แฟนๆนะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อย นะครับ เอฟ ซี อีหล่าน้องอิง นะครับอืม บุญหน่อยบุญหลายนะครับนั่นก็คือบุญ นั่นก็คือความสุข นะครับอ่า พอมีความสุข ร่างกายเฮาก็หลั่งสารความสุขออกมา อืมเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ เป็นหยังคือว่าวนไปฮอดพุ่นว่าติครับ นะฮะ อืม กะตอนนี้ นะครับ บอสโจ นะครับ กับป๋าอำนาจก็ยัง อ่า เฝ้านะครับ เบิ่งการ อ่าตรวจ นะครับ ของโรงพยาบาล อยู่ขอนแก่น นะครับว่าคุณแม่เป็นอีหยังแน่ นะครับ คนละที่กันนะครับ คนละที่กัน กับโรงพยาบาลเทื่อแรกที่เขานะครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ นะครับ ขอนแก่น อ่าก็ตรวจ ให้ตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดนะครับ นะครับคือว่าเนาะ ก็อย่างมันมีอาการแทรกซ้อนเพราะว่า ร่างกายเฮาเนี่ย นะครับบ่ได้ รับสารอาหาร นะครับที่เพียงพอ นะครับ อืม มันก็สิมีมาเรื่อยๆเด้ สังเกตผมก็เห็นพ่อใหญ่ผมนะครับ ตอนเราป่วย คือป่วยก็บ่ได้เป็นอิหยังหรอกก็เป็นโรคหลักคือเบาหวานนะครับ มันก็ขาดเขาเอิ้นว่า คนไทยเฮาอะนะครับ ส่วนใหญ่โรคเบาหวานน่ะนะครับ เยอะนะครับ เป็นเยอะมาก อืม แล้วก็รักษาบ่หายก็ต้องกินยาแล้วก็รักษาร่างกายเจ้าของนำนะครับ บางคนออกกำลังกายได้หลาย บางคนนะครับ ออกกำลังกายน้อยนะครับ ห้ามออกกำลังกายเยอะ หรือต้องออกกำลังกายเยอะมันจะต่างกันนะครับนะครับบ่คือกันเลยนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ผมน่ะนะครับเราก็เป็นเบาหวานออกกำลังกายหลายก็บ่ได้นะครับ ออกกำลังกายหน่อยก็บ่ได้บ่ออกเลยก็บ่ได้นะครับนะมันก็อันตรายนะฮะก็นี่ครับตอนนี้ก็ถ่าอยู่นะครับอ่าถ่าบอสเราอยู่นะฮะถ้าแม่นไปหลังฮ้านก็สิเห็นนะครับ พี่น้องครับเนาะอือฮึก็บ่ฮู้คือกัน คือว่ายามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเออ คือผมเว้าล่ะมื้อเช้านี่แม่นหาเงินได้หลายปานใดก็ช่างนะครับบ่อยากสิได้เงินดอกนะครับ ในเมื่อร่างกายเจ็บป่วยมีแต่อยากสิเซานะครับ มีแต่อยากสิหายนะครับ เงินเอาไว้ก่อนอ่าก็นั่นล่ะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องการกำลังใจนะครับ พิมพ์ให้กำลังใจอย่างสุภาพกันเนาะนะครับมื้อเช้าเราก็พิมพ์ให้กำลังใจอีหล่านะครับ เสียงแหบเสียงแห้งเพราะว่ามื้อเช้าอีหล่าก็เอ้ยเมื่อวานนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งเพราะบ่ได้หลับได้นอนนะครับ อ่าก็มีงานคือว่านะฮะมื้อนี้ก็น่าสิดีขึ้นครับมื้อนี้เล่นอยู่อ่าสารคามเฮานะครับ อืมอำเภอจตุบ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าผมก็สะล้วนคือกันอยู่นี่นะครับ สมองสะล้วนคือกันอืมอยู่บ้านเมืองเจียนะครับตำบลปะหลานอำเอ่อบ่แม่นจตุเห็นบ่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับสารคามเฮานี่ล่ะนะครับสำหรับวันที่สองสาวน้อยยังเต็มวงคือเก่าให้กำลังใจกันนะครับสำหรับสาวน้อยสองนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่งานกาชาดนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ งานกาชาดนะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไปแล้วนะครับฮอนหมองฮอดบอลพร้อมทำการแสดงร่วมทางสาวน้อยเป็นแป้งเฮาคือกันนะครับ ไปพบพ้อไปม่วนไปซืนกันนะฮะ <coughs> แล้วก็สำหรับงานบุญเนาะอ่าบ่ได้เว้าถึงยอดรวมซ้ำอ่าเดี๋ยวเว้ายอดรวมให้พี่น้องฟังก่อนอ่ายอดรวมเนาะพ่อเอกแล้วก็กล่าวนะครับผ่านเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจอ่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจอ่า โพสต์ผ่าน Facebook แฟนเพจว่า นะฮะ ผู้มีส่วนร่วมในการสร้างบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะ มีโชคลาภ มีเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ทุกคนทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ นะครับยอดประปาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมา ยอดรวมทั้งหมดอีก เก้าแสนนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ หักค่าใส่จ่ายทั้งสิ้น ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่คือค่าใส่จ่ายที่หักไปเหลือนะครับทอดถวายวัดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ นี่คือแจกแจงกันอย่างชัดเจนนะครับยอดแชร์นะครับก็ถือว่าว่อนเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับแฟนๆนะครับมือนี้ก็เป็นมือสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับออกนะงวดแรกของปีหกแปด ผู้ใดหมาแน่ เลขน้อง YouTube มาเต็มๆนะนะครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยข้างบนนี่สองศูนย์เก้าบ่สามตัวท้ายนะ นะครับศูนย์เก้ากับวันที่เพิ่นออก อ่าเพิ่นคลอดวันที่เก้าธันวาคม อ่าเลขห้องห้าศูนย์หนึ่ง ออกหนึ่งห้าหนึ่ง อ่าเลขท้ายสองตัวหมานกันหลายผู้หลายคน ขอแสดงความยินดีเนาะสำหรับคลิปนี้อาจจะมีหลายอารมณ์แน่นะครับเว้าผสมปนเปกันไปนะครับอัปเดตเรื่องราวข่าวสารแล้วก็เป็นกำลังใจกัน นะครับมือนี้เป็นกลุ่มปิดมือสุดท้ายนะครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาททักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม นะครับเป็นกลุ่มปิดตัวสุดท้ายนะครับ เริ่มมาจากตั้งแต่วันที่สามสิบเนาะสามสิบหนึ่งให้สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สองอ่าวันนี้วันที่สองวันสุดท้ายนะครับอืม มวลซืนกันได้นะครับทางออนไลน์และก็หน้างานผู้ใดที่เดินทางกลับ นะครับไปทำงานที่กทมนะครับหรือที่ต่างจังหวัดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสุขภาพและปลอดภัย นะครับส่งทอดกำลังใจให้กันและกันนะครับเดี๋ยวจังใด อ่ากระถาเบิงบอจูแล้วอัปเดตนะครับอาการ ต่างๆนะครับของคุณยาสุภาพนะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางคลิปเล่านะเพราะว่าผมคิดว่า ถึงมือหมอแล้วนะครับแล้วก็รู้แล้วในในสิ่งที่เป็นณตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้บอโจรออีกเทื่อ เพราะว่า ว่าบ่น่าเสียนี่นะครับอืมผมว่าเดี๋ยวก็หายนะครับผมผมอ่านบางแล้วคือเป็น อาการของหนึ่งแหละนะครับ ความชรานะครับของร่างกายแล้วก็ ภาวะแทรกซ้อนของการ กินข้าวบ่ได้ นะครับจึงไงก็ขอให้คุณยาสุภาพหายวันหายคืนเนาะนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ